ต้นฉบับคลิปจากดาฟักบูมให้เสียงภาษาไทยโดยเซโรซอนเรนเจอร์ ถามว่าไม่มีอะไรลงใช่ไหมก็เลยลงแบบภาพแบบนี้ ใช่
เฮ้ยอย่าเอาเอา เฮ้ยอย่าเข้ามา
ช่วยด้วยกูจะโดนตอก
อย่าเข้ามา
เสร็จไปหนึ่งทางนี้สินะ ฮะ นั่นอะไรอะอะไร
ไปแล้วกับพนักงานดูดส้วมสีดำ นี่ไงอืมอืม
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอย
ออกมานี่ออกมา ขอตัวใหม่แล้วโอ้โหงานนี้แล้วตีดูส้มยกเลย
เอาช่างมันไอ้ทันติ๊กเกอร์นี่กูเรารอดได้หรือเปล่า
ต้องค่อยๆย่อง
อืม นี่มาจากใจกูเป็น
เดี๋ยวไปแค่นี้มา อยากจะได้ตำรวจฉันคือกันว่าเยี่ยวแกเป็นสีเขียวหากก็จริงก็เลยฟัง
ฮะ อะไรกัน มาดิ
มันได้ยังหรือเปล่าวะ เอาไม่ได้วะ
คิดว่าผมง่ายๆทำอะไรฉันได้เหรอวนไงสองร้อยสิบองศาอืม ทีโอดิกู ฉันก็ไปนะ
เอาสติ๊กเกอร์อือหือไม่เหลือเอ้เหลือให้หมอจัดการเลย เออไปเถอะ มา รอดแล้ว
รอดแล้ว
ตูดกูยังโอเคอยู่
ฮะ